คนสำเร็จระดับโลกไม่ได้รอพึ่งโชคนะ ครูโซเฟียสอนสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์แล้วก็สอนภาษาอังกฤษด้วยค่ะ เพื่อนๆรู้จัก Steve Jobs ไหมคะ เป็น co-founder ของ Apple คนคนนี้เป็นคนที่ไม่ได้เรียนจบมหาวิทยาลัยนะคะ จริงๆแล้วถ้าเขาอยากจะเรียนจบเขาเรียนจบได้ไหม แน่นอนค่ะ แต่เขาไม่ได้เรียนจบเพราะอะไร เพราะว่าเขามีอะไรที่มันเหนือกว่านั้นค่ะ ครูโซเฟียจะให้ 3 คุณลักษณะของคนที่สำเร็จระดับโลกนะคะ สิ่งแรกเลยก็คือมี passion หรือความหลงไหลในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะ สิ่งที่สองที่มีก็คือ confidence ความมั่นใจค่ะ เชื่อมั่นอย่างแรงกล้าในสิ่งที่ตัวเองทำอยู่นะคะ แล้วก็ข้อที่ 3 ก็คือมี entrepreneurial vision หรือมีวิสัยทัศน์ของการเป็นผู้บริหารธุรกิจค่ะ นั่นแปลว่าเขามี leadership skills นะคะ มีทักษะการเป็นผู้นำค่ะ 3 คุณลักษณะนี้เพื่อนๆเห็นด้วยไหมว่าผู้นำระดับโลกมีแน่นอน ใครเห็นด้วยพิมพ์ 888 มาเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย